เอาฟังบัด สิเว้าแล้ว <laughs> สิอธิบายขยายความ คำว่าทุกคนทั้งหลายที่เขาไปทุกข์ กังวลเล่าร้อนว่าคลายความสงสัยกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งใดทั้งเบิด คือเอิ้นว่าความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง <coughs> คำว่าความยึดมั่นถือมั่น ทั้งหลายแหล่นั่นน่ะ บางคนก็เข้าใจว่า คำว่ารู้หรือผู้รู้ ต้องรู้ไปเบิดทุกอย่าง ต้องรู้สวรรค์ต้องรู้นรก ต้องรู้ความคิดผู้อื่นต้องรู้สัตว์ทั้งหลายจุติเกิดตายแบบนั้นแบบนี้ พวกนี้ก็เอิ้นว่าความยึดมั่นถือมั่นหรือหลงรู้ทั้งเบิดนั่นแหละ แล้วก็ ยึดมั่นถือมั่นติดในหลักการ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของกรรมฐานสี่สิบบ่ว่าสิเป็นโพธิปักขิยธรรมทั้งเบิดสามสิบเจ็ดอย่างก็ตามบ่ว่าสิเป็นอริยสัจสี่ก็สร้าง ทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่อุปโลกขึ้นมา ให้เนยยะ คำว่าอุปโลก ให้ข้อคิดให้เนยยะให้แนวทางเพื่อให้เข้าถึงที่สุดของความว่าปล่อยว่าง เนี่ย คำว่าปล่อยว่างคือมันต้องบ่มีอารมณ์เด้ บ่มีอารมณ์ในความพอใจและบ่พอใจทั้งสิ้นกับสิ่งใดก็ตาม นี่แหละคนทั้งหลายเลยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นกับหลายๆอย่างแม้กระทั่งนักปฏิบัติทั้งหลายที่เข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้รู้นี่นะ ที่เข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้รู้นี่ รู้หลักการ ยกอ้างตำราอาจารย์ เออเข้ามา แล้วก็เข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้รู้แต่ว่าบ่ได้รู้ในความรู้สึกจริงๆของเจ้าของว่า เออมันยังมีความพอใจและบ่พอใจอยู่สองอย่างนี่แหม เข้าใจว่าแบบนั้นแม้กระทั่งเน้นหนักลงไปในการปฏิบัติ บ่ว่าสิเป็นสมถกรรมฐานสี่สิบอย่าง กสิณ จังซี่ หลายๆคนเขาไปติด นะ บางคนก็เฮามีการเพ่งภาพพระก็ไปติดภาพพระเด้ นั่นเป็นการอุปโลกเพื่อว่าให้จิตมีที่เกาะ ให้ความคิดความรู้สึกนึกคิดของเฮานั่นเกาะไว้ซื่อๆ เออบ่แม่นว่าเกาะบ่ปล่อยแบบนั้นเด้เพื่อให้จิตร่วม เพื่อให้มันคือความความคิดทั้งหลายนี่แต่ก็มันฟุ้งซ่านไปหาหม่องอยู่บ่ได้ ไปตามเรื่องเล่าต่างๆทั้งคนและสัตว์สมบัติที่มีและบ่มี เออคิดหาแนวอยากได้ เมื่อใดมาแล้วก็คิดหาแนวรักษาไว้อย่างสิจึงบอกว่าสมบัติที่มีและบ่มี สมบัติที่มีวิญญาณและบ่มีวิญญาณอีก สมบัติที่มีวิญญาณกับสัตว์เลี้ยงนั่นแหละ สมบัติที่บ่ บ่มีวิญญาณกับพวก เงินทองเลือกสวนไร่นาต่างๆบ้านรถมันนี่แหละนี่คิดไป เออ อันนี้เฮา บุคคลที่ จ้องภาพพระให้เป็นจุดจุดร่วมก็เพื่อจะให้เห็นความคิดตัวหนึ่งเด้ที่มันกำลังปรุงแต่งอยู่นั่นแหละอันนั้นแหละทุกข์อันละสาเหตุทุกข์ก็ร่วมอยู่ในกันนั่นแหละ เพื่อเพื่อสิให้เห็นตัวนี้ เห็นความที่เจ้าของกำลังยึดมั่นถือมั่น เป็นทุกข์เพราะว่าความยึดตัวนี้นี่เองเนี่ยเพื่อเพื่อจะเห็น เมื่อมันเห็นแล้ว ก็ต้องหาวิธีขจัดมัน ว่าก็เฮากำลังยึดนี่หลายๆคนได้เข้าไปติด ว่านั่น พระพุทธรูปอันนั้นเออพระพุทธชินราชเป็นองค์ปฐมมั่ง พระที่ว่าตั้งชื่อว่าองค์ปฐมมั่งที่ในรูปของวิสุทธิเทพวิสุทธิเทพว่าเป็นองค์ปฐมมั่ง เลยติดแล้วปล่อยบ่เป็นเด้ ปล่อยบ่เป็น ความหมายนี่เป็นกุศโลบายของเพิ่นเด้ บ่แม่นว่าอันนั้นคือนิพพานเด้อันนั้นเป็นรูปประชานในการที่สิเพ่งอยู่เป็นศูนย์รวม ของความคิดของเฮาเองเป็นศูนย์รวมจิตเป็นศูนย์รวมของความคิดเพื่อสิให้เห็น เวลามันออกจากนี้เนี่ยออกจากภาพพระนี่มันสิปรุงแต่งไปเรื่องใดเพิ่นก็เลยว่าให้ดึงกลับมาหาพระนั่น แต่ว่าบัดนี้มันเลยกลายเป็นยึดมั่นถือมั่นเพิ่นเลยต้องต้องจับภาพพระอันนี้จังสิไปนิพพานบ่แม่นแบบนั้นเด้อ เออบ่แม่นแบบนั้น นั่นเป็นกุศโลบายของเพิ่นต่างหากที่ให้มีจุดศูนย์รวมว่าคนเฮามันมักเห็น เออมักพิสูจน์แบบนั้นต้องต้องมีวัตถุรูปวัตถุ มาเป็นเครื่องเกาะเอาไว้ นะที่เพิ่นเกาะเอาไว้นั่นแต่เฮาออกจากภาพพระพับ นั่นหมายถึงว่ามันไปคิดเรื่องอื่นแล้วไปมีความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจเรื่องอื่นแล้วนะ เออซึ่งบ่แม่นภาพพระอันนี้ นี่แหละที่จริงแล้วมันก็เป็นหลักการของกสิณที่เพิ่นใส่กุศโลบายมาซื่อๆ เออถ้าปล่อยวางบ่ได้เด้เออมันถ้าผู้ใดตายในอารมณ์ความรู้สึกที่มีความพอใจกับภาพพระอันนี้ก็ไปสวรรค์ได้อยู่ ก็ไปสวรรค์พรหมโลกได้อยู่ แต่ว่ามันบ่เบิดเพราะว่าเฮาบ่เห็นตัวกระแสพาเกิดจริงๆคือตัวใดความคิด กระแสจิต ความคิดที่ออกจากภาพพระแต่ว่าเฮาบ่สามารถสิทำลายในสิ่ง ที่ว่า มันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้ไป แล้วเหตุจังใดเฮาสิหยุดหยุดความคิดในความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นได้นี่นะ เหตุจังใดเฮาสิเฮ็ดได้นะเฮาจึงมีวิธีที่บ่ยากดอก ลมหายใจหนึ่งแหม เพิ่นก็ให้ประกอบกับลมหายใจอยู่เด้ ประกอบกับลมหายใจอยู่ เออบ่แม่นว่าเฮาสิเบิ่งซื่อๆโดยบ่มีลมหายใจ มีลมหายใจ เออบัดนี้เพิ่นสิสอนต่อไป บอกว่าสักแต่ว่าเห็นนี่เนี่ย เออ สักแต่ว่าเห็นโดยภาพ รูปนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยงนี่เพิ่นก็สอนอยู่ไหมเออ ไม่เที่ยงพระเจ้าข้าเนี่ย เฮากับพากันทองอยู่เฮากับพากันได้ยินได้ฟังรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงรูปนั้นไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเนี่ยเพิ่นก็ให้ละรูปด้วยนั่นน่ะเป็นทุกข์พระเจ้าข้าถ้าว่ามันเป็นทุกข์แล้วคือบ่ละมันน่ะนะ นี่คือการละรูปเพราะว่าสิรูปที่เฮาเคยเป็นเรียกว่าภาพจำติดตา นะจำติดตาคือกสิณนั่นเองเนี่ยเพิ่นก็บอกแล้วรูปบ่เที่ยง รูปสัญญาเวทนาสังขารและวิญญาณอย่างเพิ่นก็บอกแล้วว่าบ่เที่ยง เออสิ่งสิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเพิ่นก็ว่าเป็นทุกข์เอาเป็นหยังเฮาคือบ่น้อมเข้ามาสิละทุกข์อันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นละด้วยวิธีใดละด้วยวิธีการทำความเข้าใจคิดเห็นตรงเสียก่อนเมื่อคิดเห็นตรงว่ารูปนี้ไม่เที่ยงจริงทุกอย่างเป็นอนิจจังจริงทุกอย่างเป็นอนัตตาจริงเออบัดนี้มันละบ่ได้ในอารมณ์ความรู้สึก ทั้งๆที่รู้อยู่ว่านี่คืออนิจจังนั่นคืออนัตตาแต่ว่ามันยังทุกข์อยู่กับสิ่งที่เขาไปถือเอาอยู่นี่แหม เออวิธีละนั่นต้องละด้วยวิธีบ่คิดเด้ แต่ว่าเฮาต้องหาวิธีที่ว่า อยู่กับลมหายใจโลด ถ้าผู้ใดอยู่กับลมหายใจได้บ่ต้องไปสนใจอย่างอื่นอีก ถ้าอยู่กับลมหายใจได้แล้วเพิ่มสังเกตเบิ่งความคิดมันบ่มีนี่แหม ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอยู่แค่นี้เอง เออนั่นแหละจึงบอกว่ารูปก็ละไปแล้ว รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณละไปแล้วเด้นั่น เออรูปนี่แหละ คือคือรูปของคนหรือคือรูปที่เฮาอุปโลกขึ้นมาตั้งเอาไว้เป็นเครื่อง จับเป็นเครื่องเพ่งเป็นเครื่องอยู่ของจิตเป็นเครื่องอยู่ของความคิดเพื่อบ่ให้มันคิดออกคือรูปพระพุทธเจ้าจังซี่ เออเนี่ย ทีนี้มันต้องมันต้องละทั้งเบิดเด้ ก็ฮู้อยู่ว่าไม่เที่ยงก็ฮู้อยู่ว่าเป็นอนัตตา แต่ว่าวิธีละละบ่เป็น เข้าใจดีโพดอนิจจังทุกขังอนัตตา ความรู้สึกพอใจมันยังมีอยู่เนี่ยคนบ่ละความพอใจตัวนี้ออก วิธีละก็คือว่า อยู่กับลมแค่นั้นเอง จับลมหายใจให้มันได้ บ่ต้องไปหาใส่ดอกพระอรหันต์ หาอยู่ในลมหายใจเจ้าของเองนี่หาอยู่ในหูดังเว้าอยู่เรื่อยๆว่าอยู่ในหูดังนี่ เออพวกเจ้าสิไปหาน้ำวัดน้ำว่าหม่องใดก็สร้างพวกเจ้าบ่เห็นก็แล้วกัน บ่มีทาง เออไปถามเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิตอบว่าเพิ่นเป็นอยู่บ่ นะ หูดังเจ้าของนี่แหม เวลาใดเฮาเข้าสู่ลมหายใจของเจ้าของได้ บ่มีความ สุขและทุกข์บ่มีพอใจและบ่พอใจบ่มีอันนั้นแหละมันก็ดับไปแล้วมันก็เป็นจังซั่นแหละจะว่าเป็นรูปร่างหน้าตาจังใดไม่รู้อันนี้พระอรหันต์เออบ่มีรูปร่างบ่มีหน้าตาดอก เข้าใจว่าป่า บ่มีรูปร่างหน้าตาเด้ บ่เป็นคนเด้บ่เป็นสัตว์บ่เป็นสิ่งของบ่เป็นวัตถุหยังเด้ บ่แม่นรูปวิมานอันใดๆทั้งสิ้นเด้เวลาใดเฮาเข้าสู่ลมหายใจโดยปราศจากความคิดอันนั้นแหละมันก็เป็นแบบนั้นแหละผู้ใดเห็นในหัตตัวนั้นผู้ใดรู้ในตัวนั้นก็นั่นแหละ บ่แม่นว่าไปรู้สวรรค์บ่แม่นว่าไปรู้นรกบ่แม่นว่าไปรู้ วิมานต่างๆบ่แม่นว่าไปรู้เรื่องราวของผู้อื่นเด้ เออ นั่นแหละคำว่าผู้รู้บ่แม่นรู้แบบนั้นเด้ เออรู้เฉยๆรู้โดยบ่มีความคิดอิหยังเกิดขึ้น เออแล้วก็ในการปฏิบัติทั้งเบิดนี่ พวกเฮานี่เพื่อที่สิเข้าสู่คำว่าอุเบกขาเด้ มันต้องอุเบกขามันต้องปล่อยออกจากสิ่งที่เห็น ปล่อยออกจากสิ่งที่เห็นจากสิ่งที่ได้ยินได้กลิ่นได้รสสัมผัสกระทบรู้สึกเนี่ย ไม่คิดไม่นึกไม่ปรารถนาเนี่ยนี่มันก็จบอยู่หม่องความบ่ปรารถนาหยังอีกไหม รู้ซื่อๆนี่ไหม รู้บ่ได้มีผลเข้าใจว่ารู้บ่ได้มีผล บ่มีผลลัพธ์ มันบ่มีผลลัพธ์อีหยังเลยได้ในการปฏิบัติธรรมถ้าจะถึงจริงอ่ะนะ เออหลายๆคนยังไปหาผลลัพธ์ของมัน ปฏิบัติธรรมพระอรหันต์ต้องมีผลลัพธ์เป็นแบบนี้รูปร่างหน้าตาลักษณะแบบนี้เนี่ย เออแล้วก็ไปตั้งเอาความหวังไว้ ต้องทำลายความหวังนะ ถ้าพวกเจ้าไปตั้งหวังแม้กระทั่งความสงบนี่จักมันเป็นจังไดจังมันเป็นจังไดมันจังพากันไปตั้งหวังไว้ให้สงบแบบนั้นสงบแบบนั้นสงบแบบนี้ว่าไป เออพระอรหันต์ต้องเป็นแบบนั้นเออ บรรลุธรรมบรรลุธรรมต้องเป็นแบบนั้นนี่นี่มันไปตั้งความหวังต้องทำลายความหวังต้อง ทำลายความหวังออก อย่าไปคาดคะเนอย่าไปใส่จุดหมายอย่าไปตั้งความหวังนี่แหละต้องทำลายเวลาใดเขาปฏิบัติไปอยู่ลมหายใจได้นั่นนะที่มันบ่มีความคิดอีหยังอ่ะ อะไรจังว่ามันต้องสิ้นหวัง ต้องบ่มีจุดหมาย นี่จังเอิ้นว่าละรู้แบบละรู้แบบบ่มีผลเข้าใจป่ะถ้ารู้แล้วยังมีผลว่าสิไปเกิดหันสิไปเกิดนี่และเป็นนั่นเป็นนี่ มันก็เกิดคือเก่านั่นแหละอันพวกนี้รู้เราทุกข์ รู้แล้วก็รู้ไปเกิดใหม่ได้พวกจังสิ รู้แล้วก็เวียนว่าไปเกิดใหม่เนี่ย ว่าเฮาคือบ่เอาแบบง่ายๆโลด รู้แค่ลมหายใจเขาออกกับของเองนี่แหม หาเครื่องอยู่หาวิรัมเป็นเครื่องอยู่เอาอีหยังเป็นเครื่องอยู่สุดท้าย เอาอุเบกขา เหตุจังใดเฮาสิจับจุดอุเบกขาได้ก็อุณาโลมนั่นแหละ นั่นแหละอุเบกขาแล้วลมหายใจกับตัวนี้เนี่ยหนึ่งเป็นอันเดียวกัน สังเกตเบิ่งเจ้าของคักๆบัดนี้เอเวลาเฮาลมหายใจนี่กับอยู่ในจุดอุณาโลมใดนี่มันบ่คิดนึกไปหาไผเด้ มันก็จบเราได้บางหันเฮ็ดอยู่จังสั้น ผู้ใดเจริญอานาปานสตินะ เออเพิ่งมีความหวังอยู่ตั้งหลายอย่างนั่นแหละแม้นชาตินี้บ่ได้อรหันต์ในปัจจุบันขณะชาตินี้ เออก็ไปสู่อนาคามี เออและผลอีกอย่างหนึ่งแต่ผู้ใดเพียรให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินเนี่ย ทำให้เป็นดุจดังญาณใดเพิ่งหวังผลอรหันต์ในปัจจุบันขณะนี้สำนามันบ่มันบ่แม่นต้องไปหวัง ศาสนาเด้ นี่แหละเพราะว่าสร้างเหตุให้ดีเถอะ เออผลมันอยู่กับเหตุ โดยบ่ต้องไปหวังผลเนี่ยผลมันอยู่กับเหตุอยู่กับลมหายใจนี่อยู่กับ อุณาโลมนี่ เฮ็ดอยู่แค่นี้แหละอย่าไปปฏิบัติยากหลายบ่ต้องไปรู้อิหยังดอก อันนั้นย่านอันนี้แย่นอันนั้นแหละพาไปเกิด ความยึดมั่นถือมั่นเจ้าของความเข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้รู้นี่แหละ มันต้องละให้เบิดเด้ ละโดยบ่ต้องละจักบ่บ่แม่นละโดยความคิด มันอยู่กับลมอยู่กับอุณาโลมนี่พอละในขณะนั้นมันเป็นอุเบกขาเราเด้ จังว่าแต่ละคนแต่ละคนมีความยึดมั่นถือมั่นถือมั่นไหมพระนิพพานต้องมีสภาพบ่มีสภาพ บ่เป็นวิมานบ่เป็นใดๆทั้งสิ้น จะไปตั้งหวังไว้ไหม หลายคนไปตั้งหวังไว้พระโสดาต้องเป็นแบบนี้สกิทาคานาคาอรหันต์แบบนี้ เออเฮาเอาจุดเดียวเลยคือบ่ต้องบ่ปรารถนาอย่างอีกบ่มีความหวังสิ้นหวัง บ่ต้องไปสนใจอันสิ่งเหล่านั้นเหตุเหตุให้ดีที่สุดเหตุคือลมหายใจเข้ากับลมหายใจออก เออ แล้วก็ตัวรับประกันความรู้สึกตัวหนึ่งก็คือจุดอุณาโลมนี่เอง เอาอาการนี่มาไว้นี่ เฮ็ดเฮาคือให้จับอยู่บางนี้เพราะว่ามันเกิดได้เร็ว แล้วก็บ่ต้องไปอาศัยอุปกรณ์บ่ต้องไปอาศัยผู้อื่นอีก อาศัยลมเจ้าของเองอาศัยความรู้สึกเจ้าของเองความรู้สึกนี่เป็นความรู้สึกอุเบกขาเด้ มันบ่เจ็บบ่ปวดบ่ร้อนบ่หนาวกับไผเด้นี่มันนิ่มๆนวลๆนึบๆอยู่จังซี่กับลม เฮ็ดอยู่แค่นี้แหละเฮ็ดไปเรื่อยๆบาดมันใจขาดตายตอนนั้นมันก็ยังต่ำๆมันไปอนาคามีพุ่นเด้ เป็นผู้บ่กลับมาอีกแล้วแต่ว่าเฮาบ่เฮาบ่ไปหวังไว้จังซั่น บ่บ่บ่อยากไปบรรลุบรรลุอิหยังข้างหน้าล่ะบรรลุหรือบ่บรรลุอิหยังก็สร้างมันเอาอยู่ในหูดังนี่กับอุณาโลมเท่านี้ อ่านั่นแหละฝึกไปมากๆถ้าเดินบิณฑบาตไปเฮาก็เดินอยู่กับลมนึงเด้ เออบ่บ่แม่นว่าเฮาสิไปอยู่กับผู้นั้นอยู่กับผู้นี้เด้เออภิกษุนักบวชเฮาบ่แม่นไปเหลียวเบิ่งผู้นั้นใส่นี่บ่ใส่ก็สร้างได้หม่องหันเฮาบ่ได้มีความหวังอิหยังกับหม่องหันอีกเฮาเดินไปกับลม นั่นแหละถ้าฝึกแล้วก็มันฮู้จักดอกว่าอยู่กับลมเอามันเดินเดินกับลมได้บ่เดินได้ เดินกับลมได้ แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนพยายามสร้างเหตุเหตุก็คือลมนี่แหละ ผลก็อยู่ในกันกับลมแหละ เออ มักเป็นต้นผลเป็นปลายสร้างเหตุให้ดีถ้าเหตุดีแล้วผลก็อยู่นำเหตุนั่นแหละจึงบอกว่ามักเป็นต้นผลเป็นปลาย อย่าไปต้องอย่าอย่าไปหาคาดคะเนดนเดาหาความหวังตั้งเอาไว้ว่าจะต้องเออกูบ่ต้องนั่น อย่างน้อยกูบรรลุข้างบนเอาจังซี่นั่นแหละมันมันสิทะลุลงข้างล่างที่มันบ่บรรลุข้างบนเด้ พวกไปตั้งไว้จังซั่นมันบ่ทันอารมณ์ยากว่าอารมณ์วิดวิวอันเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เออ ถ้าผู้ใดอยู่ในลมหายใจครับนี่ได้ความรู้สึกต่างๆที่มันสิเกิดขึ้นมันบ่เกิดดอกแม้นว่าภาพนั้นสิเห็นอยู่เสียงนั้นสิได้ยินอยู่รูปรสกลิ่นเสียงกระทบสัมผัสอิหยังก็ตามถ้ามันอยู่ในลมได้แท้ๆมันบ่มีความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจบ่มีได้มันดับอยู่ได้นั่นน่ะ เออ มันดับแล้ว ดับราคะดับความยินดีพอใจตัวเดียวนั่นแหละ แล้วเฮาจังว่าเฮาหาวิธีที่สิเข้ามาให้ทุกคนปฏิบัติง่ายๆซะเป็นหยังสุขาทันทาปฏิปัญญาพิญญานี่นะเอาง่ายๆนี่แหม จะไปปฏิบัติยากหลายอยู่กับแค่ลมหายใจนี่บ่ต้องไปอยากเห็นหยังดอก เห็นแล้วก็ตายคือเก่านั่นแหละ ผู้เพิ่นเก่งคักๆคือพระพุทธเจ้านี่เนาะเพิ่นต้องเป็นเจ้าของตัวแต่ของวิชาความรู้ในสัมมาสัมพุทธะทั้งเบิดเพิ่นก็ตายแล้วเด้ล่ะแล้วเฮาสิอยากฮู้อยากเห็นอิหยังกระดอแท้เนาะ เพิ่นมาย่องพระโมคคัลลาเก่งกว่าหมู่ในฤทธิ์ตายแล้วตายตะโดนล่ะเนาะ คนมีปัญญาหลายคือภาษาลิบุตรตายตะโดนแล้วเด้ เนี่ยแล้วเฮาเป็นหยังคือว่า ตายจากความพอใจและบ่พอใจเฮาก็ดี วิธีตายมันมีอยู่เด้ล่ะ ลมหายใจเท่านั้น นะ เฮ็ดให้มันได้ทุกกิริยาบทนั่นแหละเว้นไว้ตั้งแต่อันมุดน้ำ มุดน้ำเฮ็ดบ่ได้ <laughs> มันสิลมมันสิน้ำเข้าดังจักว่ามันสิขึ้นกระดานหน้าผาก <laughs> ถ้ามุดน้ำเออถ้ามุดน้ำบ่มีที่จริงแต่คนฝึกได้แล้วมันบ่คิดดอก เฮ็ดจังได๋อยู่กับสร้างบ่คิดกันแล้วกันนา เพราะว่าทุกอย่างนี่เกิดขึ้นจากความคิดนั่นแหละเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ความคิดนั่นแหละเป็นสาเหตุความเกิดความคิดนั่นแหละสร้างภพสร้างชาติเออแต่ว่าในความคิดทั้งหลายอันนั้น ต้องมีอารมณ์เกิด นะ อารมณ์เกิดในความพอใจและไม่พอใจ นั่นแหละตัวภพมันสิอยู่ในในขณะที่มีชีวิตอยู่นี่เองอย่าคิดได้ว่าคนเฮา สร้างภพแบบใดเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อเด้บ่ได้รู้ตัวเด้ เออ คนที่เขาอยู่ในลมหายใจเจ้าของได้นั่นจังสิรู้ได้ เออว่าภพได้ดับไปแล้วนี่ภพได้ดับไปแล้วนี่ไม่ภพไม่ไม่เกิดขึ้นแล้วเพราะว่าเฮาอยู่ในลมหายใจนั่นแหละรู้ให้รู้ตัวของตรงตรงนี้ต่างหาก บ่ให้ไปรู้ผู้อื่นดอก เอาง่ายๆหน้าอยู่กับลมได้ เออ ถ้ายังมีความรักความอะไรอันใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ นะ ถ้ามีเวลารีบกลับเข้ามาลมโลด มันต้องมีเวลาแม้มันคนหายใจอยู่แม่เนาะ เออเพราะว่าบ่มีเวลาปฏิบัตินั่นเข้าใจว่าเป็นนั่งสมาธิเข้าไปว่าเป็นนั่งหลับตาอยู่ในวัด ใส่สุดขาวสมาทานต้องไปค้างอยู่วัดบ่แม่นแบบนั้นอยู่ในลมเจ้าของนั่นแหม เออตราบใดยังมีลมหายใจอยู่นั่นแหละกำหนดสติขึ้นมารู้ลมตี้ เออสตินึกขึ้นมานึกขึ้นมาถึงตะลมเท่านั้นแหละ นั่นแหละปฏิบัติ เออความเพียรอยู่ไสความเพียรก็คือการประคองลมไว้ เท่านั้นแหละความเพียรก็อยู่หันถ้ามันไปนึกถึงผู้อื่นปั๊บ นั่นแหละเอิ้นว่าความเพียรขาดสติขาดก็ดึงขึ้นมาใหม่ก็มีเท่านั้นนี่แหละเฮ็ดห้วยเฮ็ดสวนเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนอยู่ก็เฮ็ดได้ตัว เออ ภาษาอยู่กับลมสิลมมันก็อยู่นำเจ้าของอยู่แล้วหูดังกับของเจ้าของอยู่แล้ว เห็นว่าล่ะง่ายๆน่า เอออย่าไปฝึกฝึกอิหยังเถอะอันนั้นเศร้า พระพุทธเจ้าเพิ่นเฮ็ดมาก่อนเฮาเบิดแล้วล่ะเพิ่นเก่งเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ เออเพิ่นก็บาดสุดท้ายเพิ่นก็บอกให้อยู่ในลมนี่นึงไหม เนี่ยอานาปานสตินะเอสตามโควิสุทธิยาหนทางอันบริสุทธิ์อันเป็นหนทางเอกคืออานาปานสติแน่ บุคคลผู้ทำอานาปานสติอยู่นั่นแม้ไม่ได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันขณะนี้พึงได้อยู่ภายภาคหน้าเมื่อเขาสิ้นชีวิตในขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกนั่นน่ะ เออพึงเป็นผู้ไม่กลับมาเกิดเนี่ยเฮามาสรุปเอาว่าอนาคาเองนะเออเฮ็ดเอาอยู่เดียวนี้หรือไปหยัง เออให้มันทันความรู้สึกอยากว่าล่ะรู้สึกพอใจก็บ่พอใจมันดับไปเด้ อะไรจังว่าดึงเอาหัวใจมันมาโลด เออบ่ต้องไปเรียนรู้อิหยังมากดอกอันเกี่ยวกับธรรมะนั่น เอาง่ายๆซะใครอยากมีความรู้ก็อ่านเอาในหันถ้ารู้เราไปเกิดใหม่ได้ล่ะ เออพระไตรปิฎกหลายอยู่นี่ เออรู้เราไปเกิดใหม่เด้ถ้ารู้เราดับความรู้สึกพอใจบ่พอใจได้ เป็นจังซั่นแหละ รู้เฉยๆรู้บ่ต้องหวังผลนี่นะ ปฏิบัติโดยบ่ต้องมีความหวังใดบ่บ่ต้องไปหวังแม้กระทั่งความสงบ เออพระอรหันต์เป็นจังไดก็สร้างจัก บ่ต้องไปหวังผลว่าจะต้องเป็นนั่นเป็นนี่หรอก อยู่แค่ลมหายใจนี่มันนั่งมันบ่เป็นหยังดอกอยู่แค่ลมหายใจนั่นแหละบ่ได้มีหยังมาก เอาง่ายๆ เออ ส่วนอันอีหยังเขาเอิ้นผลพลอยได้ จากการจับลมหายใจและอุณาโลมเออมันหลายอยู่ เออเป็นตาปาฝึกไว้อยู่ดอก หลายอย่าง ก็เว้าซุมื้อแล้วว่าเนาะ เว้าไปนำดาคนไปนำมันตะศูนย์คือยังภาษาของอยู่ในหูดังนี่โอ้ยภาษาพระอรหันต์ก็ยังว่าอยู่เด้ซั่นสุสิไปหาไสอยู่ในหูดังอยู่ในหูดังอยู่ บ่ซั่นสิว่าภาษาบ่ เออ มันง่ายก็ทุกอย่างหมดเด้ล่ะเนาะ มันไปหาทางอื่นหานอกโตน่ะนะ เออมันยากนำไปหาอยู่วัดนั่นวัดนี่ในป่าในดงนี่นาหาในหนังสือมั่ง เออมันบ่เห็นดอกบ่มีทางไปหาโลดเบิดโลกเนี่ยเอาแต่เห็นพระอรหันต์บ่มีจักว่า ไปถามเบิ่งเด้อองค์ใดก็ดีเขาเจ้าสิว่าเขาเจ้าเป็นหยังแต่เขาเจ้าสิด่าแล้ว เพียงสั้นแล้วเขาเจ้าด่าบ่มีเจตนาบ่มีจุดหมายเด้ ด่าเฉยๆเขาใจด่าเฉยๆบ่ เพียงสั้นล่ะ นะพอ ไปหลับไปใส่หลับ เศร้าว่าต้องเอิ้นมันมา เอาผู้เดียวนี่ มา มึงก็จะได้บวช
ครับครับครับ ตาวาวหากุลากลิตวินทิสังคาราเนวะเมมะหิโตเกดังเกปานังทุกขกติ ชิคิตังคกิตังกุมหัมทิปะเมมาชินสตุ สัพเพภวันตุสัมปภา จันตุทลาโสยถาตมิทุ โสยถา ปิโยนิวาสันตุ สัพพะโลโคนิวาสตุ มาเตภาวะวันตรายโยสุขีติ อุโภภาวะ ทิลาลาลาสีลิสานิจังหุทา โน ชาทาโลธรรมาวาสันติ อายุวันโนสุขัง พาลัง ตุสะปะมังคลังลาคันตุสัพเพวตา สัพพะทานุภาเวนะสภาสุทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเพวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต ภาวตุสัพมังคลังลาคันตุสัพเพวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเต สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอธิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิยานาโมนิมุตตานังนาโมนิมุตติยา นาโมสัมพันยุตตายานะ เอเกนะสัจเจนะภุคลกิโตโหนตุ พุทธสังมังคลังโลเก เมตัญจะ สัพพโลกสมิงมานะสัมภาวเยอัปปริมาณังพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ พุทธานังชีวิตัสสะนัสสกาเกนะจิอันตรายโยกาตุงกถาเมโหนตุสาธุ